สวัสดีครับ เรามาเริ่มกันต่อเลยนะครับ เป็นขั้นที่ 15 ครับ การพัฒนาปมสำคัญมาก แต่ก่อนอื่นครับ ก็ผมก็จะเรียนพวกเราทุกคนนะครับว่านับจากนี้เนี่ย ทั้งปวงจะดีขึ้น เพราะว่าอะไรครับคำตอบที่1นะครับ นึกภาพที่พวกเรานะครับสามารถเลือกทำการบ้านได้ตามลำดับ ก็จะเข้าใจตามลำดับ ก็จะมีคำตอบที่ดีที่ใช่ที่มั่นใจยิ่งขึ้น จากนั้นนะครับ การที่พวกเราบอกต่อวิดีโอ ก็จะเปิดโอกาสให้มีบางกลุ่ม มาแลกแล้วก็ร่วมพัฒนาคำตอบดีๆไปด้วยกันนะครับ โดยเฉพาะญาติของเราที่ทั้งเก่งดีและใจบุญเนี่ย สรุปก็คืออยากให้ทำการบ้านครับ การทำการบ้านก็คือฟังซ้ำ จดจริง เอาไปลองต่อจริงๆครับ อาจจะเป็นถึงขั้นไปลุยจริงๆก็ได้นะครับ ซึ่งการบอกต่อวิดีโอก็เรียนซ้ำอีกครั้งหนึ่งว่าสามารถบอกต่อได้สบายๆเลยนะครับ เน้นโดยเฉพาะให้เป็นภาษาไทยครับ สรุปอยากให้ทำการบ้านนะครับ ต่อไปครับคำตอบข้อที่2ครับ ผมมีคำตอบครับ ก็จะเริ่มตั้งแต่ขั้นที่ 16 17 นะครับ แล้วพอไปถึงขั้นที่ 18 นะครับ ทั้งหมดนะครับ ตั้งแต่ขั้นที่ 1 จนถึงขั้นที่ 17 รวมถึงวิดีโอต่างๆ ทั้งหมดคือเนื้อหาในส่วนที่เป็นข้อมูล เป็นหลักการ เป็นเหมือนทฤษฎีครับ แต่ขั้นที่ 18 เป็นต้นไปนะครับ จะเป็นในส่วนของการปฏิบัติ เป็นการปฏิบัติจากจุดแรกง่ายๆ ที่จะดียิ่งขึ้น สรุปคือมีคำตอบจริงๆ แต่ข้อมูลทั้งหมดเนี่ยอยากบอกไว้บางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยทำไมมันบ่นนานจัง ทั้งหมดมันเป็นลักษณะของการบอกข้อมูลให้ความรู้ แล้วก็บอกถึงการไปทำการบ้านต่อจริงๆ ผมจะพูดเสมอนะครับว่า วิดีโอของผมมีโอกาสที่จะทำให้ตัวเราดีขึ้น เราได้อยู่ท่ามกลางผู้คนที่ดี ชุมชนสังคม ครอบครัว หน่วยงานบ้านเมือง หรือแม้แต่โลกที่ดีเนี่ยเกิดจากการที่พวกเราทำการบ้านครับ ต่อไปครับ เข้าสู่เนื้อหาของวิดีโอนี้เลยนะครับ ก็คือปมเนี่ยสำคัญมากนะครับ อันนี้ก็ฟังคร่าวๆแล้วไปทำการบ้านนะครับ ปมเนี่ยอยู่ในเนื้อสมอง มีระบบประสาทที่เชื่อมโยงถึงอวัยวะ ตรงนี้นะครับ ให้นึกถึงการที่เรา ไปเล่นเกม สมองเราก็สร้างปมมาทำงานเกี่ยวกับเกมนั้นนะครับ จนทำให้เราเนี่ยเก่งในเกมนั้นๆ แล้วก็ไม่ได้สนใจอย่างอื่นเลยก็ได้ ยกตัวอย่างให้ชัดเจนง่ายๆที่ว่าอยู่ในเนื้อสมอง เชื่อมโยงเป็นระบบประสาททั้งหมดถึงอวัยวะ นึกถึงนักฟุตบอลคนหนึ่งที่เก่งมากๆครับ มันมหัศจรรย์มากนะครับ ลูกโยนมาจากทางด้านข้าง โยนมาครับ แล้วเขาสามารถตีลังกาเตะลูกเข้าประตูได้ เขาแบบการสั่งการของร่างกายเขาเนี่ยสุดยอดมาก ผ่านการฝึกมาเป็นอย่างดีนะครับ สรุปนะครับ เรื่องปมเป็นเรื่องสำคัญ เกี่ยวกับธรรมชาติเป็นเรื่องของหมออธิบายได้นะครับ และเราสามารถฝึกได้ แปลว่าเราจะฝึกให้เราเป็นคนที่ เก่งฉลาด รวย มีความสุข มีความสัมพันธ์ที่ดี มันทำได้หมดไปข้อ2ครับมันอาจเกี่ยวข้องกับความเคยชินนะครับเรื่องปมนะครับอาจเกี่ยวข้องกับความเคยชิน นิสัยความคุ้นเคย ฮวงจุ้ยหรือไอสภาพแวดล้อมครับบรรยากาศสภาพแวดล้อมนะครับแล้วไอตัวความคุ้นเคยครับก็คือแปลว่า คนเราอาจจะสามารถมาร่วมสร้างปมไปด้วยกันได้ โอเคครับต่อไปครับข้อ3ครับ เรื่องปมเนี่ย อาจจะเกี่ยวข้องกับภาษาทางศาสนาก็คือสัตตนังรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณแต่ถ้าถามผมว่าไอ้ทั้งหมดเนี่ยผมเจาะไปที่ไหนครับเจาะไปที่รูปครับเราจัดการรูปเนี่ยของเราได้ดีหรือยัง ไปจ้องไปเพ่งซึ่งหลักของรูปเนี่ยก็เอามาขยายต่อได้อีกเยอะมากนะครับ ในวิดีโอชุด65ขั้นแรกก็จะมีตรงนี้นะครับต่อไปครับข้อที่4เรื่องของปมเนี่ยมันอาจจะเป็นนามธรรมด้วยก็คือเชื่อมโยงถึงพลังและสิ่งทั้งปวงใครที่บอกว่าอะไรนะครับเด็ดดอกไม้สะเทือนถึงดวงดาวอะไรประมาณนั้นนะครับต่อไปครับข้อ5ครับคนเราสามารถฝึกสร้างปมได้ด้วยความสนใจใส่ใจให้เวลามุ่งมั่นตั้งใจเจาะพัฒนาต่อเนื่องจนกระทั่งถึงจุดที่มันจะเกิดปมครับ ซึ่งการจะฝึกเนี่ยของผมก็จะใช้การหยุดเพราะว่าปมเก่ามันทำงานนิสัยเก่าความเคยชินเก่าสัญญาเก่านะครับกรรมเก่ามันทำงานนะพี่ความคุ้นเคยเก่าๆนะครับแล้วก็พลังจากสภาพแวดล้อมเนี่ยมันมีผลกับเรา เราจะต้องรู้จักหยุดวางตัดใจตัดภาพตีกรอบก็คือเซตสถานีเราจะตั้งใจทำวันนี้นะก็เซตสถานีจะทำขนมใช่ไหมก็เตรียมอุปกรณ์มา เราก็ตั้งใจทำวาดภาพว่าเราจะทำอย่างนี้อย่างนี้นะแล้วเราก็ทำไปซึ่งทั้งหมดเนี่ยก็อยากให้ทำในฐานะที่เรารู้คุณค่าของเวลา และทรัพยากรอย่างชัดเจนคือใจเราตั้งใจว่าเวลามีค่านะสิ่งต่างๆที่เรามีอยู่ คนที่อยู่ในทีมเดียวกับเราเนี่ยมีคุณค่านะเห็นความชัดเจนออกมาแล้วก็จัดการไป ดำเนินการไปนี่คือการที่คนเราจะฝึกปมได้เพราะปมเก่ามันทำงานนะครับ ทำยังไงถึงจะฝึกปมใหม่ได้ต่อไปเลยครับข้อที่6ครับ มันคือการฝึกวงจรครับพี่คิดเชื่อทำอยู่บ่อยๆครับพี่ทำวงจรคิดเชื่อทำให้มีคุณภาพคือเราไม่ได้ไปคิดไปเลอะเชื่อไปเลอะ หรือทำไปหลายๆอย่างแต่ทำให้มีคุณภาพเหมือนกับคนคนนึงอ่ะตั้งใจจะทำก๋วยเตี๋ยวให้อร่อยมากๆก็จะเจาะไปที่การทำก๋วยเตี๋ยวให้อร่อยเจาะไปที่การเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวอร่อยพี่ครับแค่นี้ก็ สบายแล้วครับบนโลกใบนี้นะครับก็คือคิดเชื่อทำบ่อยๆซ้ำๆนะครับ ในสิ่งที่เราคิดว่าจะให้มีคุณภาพจริงๆนะครับจนติดจนเคย จนเป็นนิสัยสันดานชะตาวาสนาพี่ครับถ้าคนมาร่วมกันทำแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นการร่วมพลิกชะตาชีวิตมันเริ่มเป็นปมร่วมแล้วใช่ไหมครับต่อไปครับข้อ7ครับแต่ของผมนะครับข้อ6ที่บอกว่าคิดเชื่อทำผมก็จะเน้นคิดเชื่อทำในเรื่องของ ตัวเราดีพวกเราดีของพวกเราดีแล้วก็เวทีดีซึ่งคนที่ทำการบ้านมานะครับก็จะเริ่มเข้าใจว่ามันคืออะไรแล้วแหละนะครับต่อไปครับข้อ7ครับ ปมนี่จะเกิดขึ้น เมื่อเรารู้สึก เรามีความรู้สึกร่วมกับมันเราตระหนักเราตระหนกเราทึ่งเรามองว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่เจ๋งเราตื่นรู้นะครับไอ้ตระหนกนี่คือตกใจด้วยนะบางคนเนี่ยความตกใจบางอย่างในชีวิตเนี่ยฝังเข้าไปเกิดเป็นปมคือมันแรงอ่ะความรู้สึกมันแรงอ่ะมันเกิดเป็นปมทำให้เขารู้สึกตื่นกลัวในเรื่องนั้นอ่ะอยู่บ่อยๆนะครับเพราะตรงนี้แหละนะครับเราไปตระหนกกับมัน ซึ่งวิธีแก้ก็คืออะไร เข้าใจมันเรารู้ว่าอ๋อไปค่อยๆคลายปมอ่ะโอเคไหมครับพี่มีตื่นรู้เราต้องเปิดมุมมองด้วยนะเปิดใจด้วยนะซึ่งการเปิดมุมมองเปิดใจเนี่ยไม่ใช่ไปเปิดนะครับมันคือไปทำการบ้านนะครับที่น้องดามเนี่ยมันทำให้พี่เนี่ยก็คือ วานขอความกรุณาพี่ไปทำการบ้านแค่นั้นเองมันก็จะ เป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างปมดีๆทั้งหมดเลยนะครับโอเคนะครับต่อไปครับปมที่อยากให้ไปลองนะครับไปลองสร้างขึ้นมาให้มันชัดเจนอะขึ้นมานะครับก็คือในเรื่องของ ขุมพลังดี เราทำไงถึงจะเจาะขุมพลังดีในตัวเราได้ วิธีเจาะที่ง่ายที่สุดนะครับก็คือตื่นเช้ามาเรารักตัวเองพี่ เราบอกว่าเราอยากดีแค่นั้นเองทุกเช้าพี่ครับ แล้วก็ทั้งหมดก็คือถ้าดีไม่ได้ก็ต้องพยายามเริ่มใหม่ลองใหม่ทำใหม่ สักพักมันก็ดีได้เองพี่ไม่เกินปีหรอกนะครับธรรมชาติของมนุษย์ทั่วไปครับพี่บางคนแค่ ไม่ถึง10วันน่ะก็ดีได้แล้วนี่เป็นเรื่องธรรมดามากๆนะครับต่อไปครับการที่มีใจที่มุ่งมั่นคือตั้งใจว่าฉันจะพลิกจะเปลี่ยนชะตาชีวิตของฉันให้ได้ซึ่งตรงนี้คนเราก็ต้องไปเข้าใจความสำคัญของเวลา เข้าใจความสำคัญของ กรรมเรื่องกรรมนะครับก็จะบอกว่าโอ้ เราเกิดมาเนี่ยเราเกิดมา เจอกรรมนะเราจะจัดการยังไงกับเรื่องของกรรมนะเราจะไปต่อยังไงนะ เป็นความมุ่งมั่นว่าฉันเกิดมาฉันจะพลิกชะตาชีวิตก็คือโลกใบนี้มันมีอะไรอะ เงินอำนาจกินกามเกียรติมีการทำบุญมีการรู้แจ้งเห็นจริงอย่างเงี้ยบางทีบางครั้งนะครับเราให้ความสำคัญกับเงิน แค่เงินเรื่องเดียวมากเกินไปอ่ะ มันเพียงพอที่จะทำให้ชีวิตเราอ่ะเกิดมามันตายอยู่แล้วไหมครับเรามาพลิกชะตาชีวิต ด้วยภูมิปัญญาที่เราทำการบ้านขึ้นมาเองเนี่ยดีกว่าไหมประมาณนั้นครับต่อไปครับก็คือทั้งหมดมันไม่ใช่ เป็น ความเพ้อฝันเป็นหลักการอย่างเดียวมันต้องมีความชัดเจนว่าเราทำอะไรงานสร้างคนครับดูว่างานในฝันของเราที่เราอยากทำจริงๆมีอะไรบ้างแล้วงานของจริงที่เราต้องทำเนี่ยเพื่อไปสู่ฝันของเราเนี่ยเป็นการสานฝันเนี่ย มีอะไรบ้างอย่างเช่นเราอยากเป็นนักฟุตบอลไม่มีใครมาจ้างเราหรอกครับอยู่ดีๆนะครับ ผมเคยได้ยินเด็กคนหนึ่งอ่ะต้องไปรับจ้างเพื่อหาเงินออมเงินวันละ5 บาทมาซื้อสตั๊ด แต่พี่ครับ เขาก็เป็นนักฟุตบอลมืออาชีพนะครับเงินเดือนเขาเนี่ยเยอะกว่าผมเยอะต่อไปครับ มันชัดเจนว่าปมมันจะเกิดขึ้นว่า24ชั่วโมงเนี่ยเราทำอะไรอยู่มันเหมือนกับเด็กคนนึงบอกอยากเก่งคณิตศาสตร์แต่ทำโจทย์คณิตศาสตร์แค่ วันละ1ข้อ เล็กๆอะครับข้อสบายๆมันจะได้ไหมแล้วที่เหลือไปเล่นเกมอะ เราไปเล่นสนุกไปดูทีวีอย่างเดียวอะแต่ในความเป็นจริงแล้วมันไม่ใช่หรอกก็คือถ้าขนาดนั้นเนี่ยเขาจะไม่มาแตะโจทย์คณิตศาสตร์อีกเลยนะครับสรุปก็คือตลอด24ชั่วโมงเนี่ย เราจะทำให้มันมีคุณภาพได้ไหมนะครับอะไรก็ได้นะครับแต่ผมสรุปมาว่าขุมพลังดีการมีใจที่มุ่งมั่นอะไรสักอย่างพลิกเปลี่ยนหรือพัฒนาชะตาชีวิตต่อไปนะครับก็คือมันจะสำเร็จพอเรารู้งานว่าเราจะทำงานอะไรอย่างชัดเจนอยากให้ไปทำการบ้านนะครับต่อไปครับ ในเรื่องของปมเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ มันจะเกิดขึ้นกับตัวเราเองครับ สำคัญที่สุดพี่เราจะรู้เองว่ามันใช่ มันเจ๋งยิ่งยิ่งขึ้นนะครับ แล้วเราบอกได้ชัดเจนว่ามันคืออะไร อย่างดามบอกได้ชัดเจนถูกไหมครับฉันจะทำตัวฉันให้ดี พวกเราตัวเราดีพวกเราดีของพวกเราดีเราพึ่งพาตัวเองได้นะครับแล้วก็เวทีดีก็คือเราถ้าเกิดว่าเราสามารถทำให้สถาบันครอบครัวชุมชนหน่วยงานสังคม บ้านเมืองโลก ทั้งใบมันดีได้มันก็ดีสิครับซึ่งมันก็มีเครื่องมือครับก็คือการเริ่มที่คนครับแล้วคนเนี่ย เริ่มพัฒนาปมดีจากเล็กกลายเป็นเด็กๆอย่างดามเนี่ยเด็กๆพี่ทำการบ้านเด็กๆมาเลยนะพี่สังเกตไหมเด็กๆมาเลยนะครับ แต่บางคนไม่ทำมองว่าอะไรนะบางคนคิดว่าฟังแล้วมันจะเข้าใจพี่ครับวิดีโอผมฟังแล้วเข้าใจแค่บางส่วนแต่มันไม่ได้เกิดผลอะไรเลยพี่แต่ถ้าพี่ตั้งใจฟังอีกซ้ำอีกรอบนึงจดแล้วทำการบ้านพี่จะเห็นอะไรดีๆเกิดขึ้นกับตัวพี่เองก็พูดซ้ำอีกครั้งนึงตรงนี้ว่านะครับวิดีโอของผมที่ส่งไปเนี่ยถ้าเป็น ที่เป็นหน้าจอเนี่ยกดเข้าไปมันก็ดูได้แค่วิดีโอแต่ถ้าไปดูบรรทัดบนเนี่ยไปกดดูตรงนั้นนะครับ แล้วเลื่อนลงมาดูมันจะมีลิงก์ก็สามารถมีลิงก์ไปอย่างอื่นได้นะครับ ซึ่งมันเริ่มคนเนี่ยเริ่มง่ายๆผมบอกแล้วว่าเกิดจากปมดีจากเล็กแล้วก็แบบฉลาดให้มีภูมิคุ้มกันด้วยนะครับ2ตัวเนี่ยควบคู่กันไป ทุกอย่างจะพัฒนาได้มันคือ พัฒนาจากหน่วยคน จากจุดที่เล็กที่สุดครับ แต่บางครั้งเนี่ย เราไปอย่างอื่นไง บางครั้งแทนที่เราจะทำให้คนเนี่ยมีความสุขมีความรู้สึกดีกับการเรียนการทำงานการใช้ชีวิตเรากลับทำให้เกิดความเครียด เกิดความรู้สึกที่มันเป็นด้านลบ กับงานและใช้ชีวิตปมดีคือพลังดีพี่แล้วก็ฉลาดมีภูมิคุ้มกันด้วยนะครับต้องใส่ความฉลาดเข้าไปด้วย ครับก็ จบแล้วนะครับ ฝากด้วยนะครับขอบคุณมากครับตรงนี้เนี่ยบางทีผมอาจจะไม่ได้เป็นวิดีโอที่ส่งต่อนะครับแต่เมื่อส่งต่อก็อย่าลืมนะครับไปกดดูนะครับแล้วอยากให้บอกต่อวิดีโอด้วยนะครับก็จบขั้นที่15นะครับเดี๋ยวสักพักก็ อัดขั้นที่16ต่อเลย ก็ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ